จุดตั้งต้น ระบอบกษัตริย์กัมพูชา ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่ได้สืบราชสมบัติโดยอัตโนมัติตามลำดับสายโลหิต เหมือนไทย อังกฤษ บรูไน หรือซาอุ ในดินแดนกัมพูชาที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัฒนธรรมที่สืบทอดมาอย่างลึกซึ้ง ระบอบการปกครองแบบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ ได้กลายเป็นเสาหลักที่ผสานระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ของราชวงศ์กับหลักการประชาธิปไตยสมัยใหม่ ลองนึกภาพประเทศที่กษัตริย์ไม่ได้ขึ้นครองราชย์โดยอัตโนมัติตามลำดับสายเลือดเหมือนในไทย ที่พระโอรสองค์โตมักสืบทอดบัลลังก์โดยตรง หรืออังกฤษที่มกุฎราชกุมารรอคอยการสืบราชสมบัติอย่างเป็นธรรมเนียม หรือแม้แต่บรูไนและซาอุดีอาระเบีย ที่การสืบราชสมบัติมักผูกติดกับลำดับเครือญาติอย่างเคร่งครัด แต่ในกัมพูชา เรื่องราวนี้กลับเต็มไปด้วยกระบวนการที่ละเอียดอ่อนและน่าติดตาม เหมือนกับการเล่าเรื่องในสารคดี ที่พาเราเดินทางผ่านวิธีกรรมและการตัดสินใจที่ซับซ้อน ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อพระมหากษัตริย์ว่างลง ไม่ว่าจากการสวรรคต การสละราชสมบัติ หรือเหตุผลอื่นใด ที่นี่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้พระโอรสองค์ใดขึ้นครองโดยปริยาย แต่กลับเปิดโอกาสให้เกิดการเลือกสรรอย่างรอบคอบ โดยคณะบุคคลที่เรียกว่าสภาบัลลังก์ราชบัลลังก์ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลสำคัญในสังคมกัมพูชา เหล่านี้คือประธานสมัชชาแห่งชาติ นายกรัฐมนตรี ประมุขสงฆ์จากสองนิกายหลักของพุทธศาสนาในกัมพูชา ได้แก่ นิกายมหานิกายและนิกายธรรมยุติกนิกาย รวมถึงสมาชิกอื่นๆ เช่น รองประธานสมัชชาและบุคคลระดับสูงในรัฐบาล พวกเขามารวมตัวกันเหมือนกับสภาปราชญ์ในนิทานโบราณ เพื่อพิจารณาและตัดสินใจเลือกพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ จากกลุ่มผู้มีสิทธิ์ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ผู้ที่สามารถถูกเลือกได้ต้องมาจากเชื้อสายกษัตริย์แองดูออง ซึ่งแบ่งออกเป็นสองราชวงศ์หลักคือ ราชวงศ์นโรดมและราชวงศ์สิสุวัต สองราชวงศ์นี้เหมือนกับสองกิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวกัน ที่สืบสายมาจากบรรพบุรุษร่วมกัน พวกเขาเป็นทายาทที่สืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในอดีต ทำให้การเลือกสรรไม่ใช่แค่เรื่องของเลือดเนื้อ แต่ยังเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติ ความเหมาะสมและการยอมรับจากสังคม โดยทั่วไป ผู้สมัครต้องเป็นเพศชาย มีอายุอย่างน้อย 25 ปี และต้องไม่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใดๆ เพื่อรักษาความเป็นกลางและความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์ ลองจินตนาการดูสิว่า สภาบัลลังก์จะประชุมกันอย่างลับๆ ในบรรยากาศที่เคร่งขรึม พิจารณาประวัติ ความรู้ความสามารถ และแม้แต่บุคลิกภาพของแต่ละพระองค์ที่เข้าข่าย เหมือนกับการคัดเลือกผู้นำในเรื่องเล่าของอาณาจักรโบราณ ที่ต้องคำนึงถึงความสมดุลระหว่างประเพณีและความต้องการของชาติ กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่เมื่อเกิดขึ้น มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งประเทศจับตามอง สภาจะมีเวลาภายใน 1 สัปดาห์หลังจากตำแหน่งว่างลง เพื่อเสนอชื่อผู้ที่เหมาะสม และจากนั้นจึงลงคะแนนเสียงอย่างเอกฉันท์หรือเสียงข้างมากเพื่อประกาศพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ เมื่อเลือกได้แล้ว พิธีราชาภิเษกจะตามมา โดยขบวนแห่ที่งดงาม การประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา และการประกาศให้ประชาชนทราบ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงบทบาทของกษัตริย์ในกัมพูชา ที่ไม่ใช่ผู้ปกครองที่มีอำนาจบริหารโดยตรง แต่เป็นสัญลักษณ์ของเอกภาพชาติ ความสงบสุขและวัฒนธรรม โดยกษัตริย์จะเป็นประมุขแห่งรัฐ ทรงลงนามในกฎหมาย ทรงแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามคำแนะนำของรัฐสภา และทรงเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพ แต่ในทางปฏิบัติ อำนาจบริหารจริง ๆ อยู่ที่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ทำให้ระบอบนี้แตกต่างจากราชาธิปไตยแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในบางประเทศ เรื่องราวของระบอบนี้ยังพาเราไปสำรวจถึงรากเหง้าที่ทำให้กัมพูชาเลือกเดินทางแบบนี้ มันเหมือนกับการผสมผสานระหว่างมรดกจากยุคอาณาจักรเขมร ที่กษัตริย์ถูกมองเป็นเทพเจ้า กับอิทธิพลจากยุคอาณานิคมและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ต้องปรับตัวให้เข้ากับโลกใหม่สมัยใหม่ การเลือกกษัตริย์แทนการสืบราชสมบัติอัตโนมัติ ช่วยป้องกันความขัดแย้งภายในราชวงศ์และทำให้สถาบันนี้คงอยู่ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางความผันผวนของการเมืองกัมพูชา ลองคิดดูว่า ถ้าไม่มีระบบนี้ ประเทศอาจเผชิญกับการแย่งชิงอำนาจที่ดุเดือด แต่ด้วยการเลือกอย่างมีแบบแผน มันกลับสร้างความสงบและความเคารพจากประชาชน เหมือนกับเรื่องเล่าในสารคดี ที่จบลงด้วยบทเรียนเกี่ยวกับความสมดุลระหว่างประเพณีและเหตุผล ซึ่งทำให้ระบอบราชาธิปไตยของกัมพูชา เป็นเอกลักษณ์ที่น่าศึกษาและชวนให้ติดตามต่อไป
ในดินแดนแห่งราชอาณาจักรที่ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ กระบวนการเลือกสรรผู้ที่จะขึ้นครองราชย์มิใช่เรื่องของโชคชะตา หรือการตัดสินใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากแต่เป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ตกอยู่กับกลุ่มบุคคลพิเศษกลุ่มหนึ่ง ซึ่งถูกเรียกขานว่า คณะมนตรีราชบัลลังก์ คณะนี้ประกอบด้วยสมาชิกทั้งสิ้น 9 คน แต่ละคนล้วนเป็นตัวแทนจากเสาหลักสำคัญของสังคม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร และแม้กระทั่งผู้นำทางศาสนา ที่มาร่วมกันเพื่อให้การตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่นี้เป็นไปอย่างรอบคอบและเป็นธรรม ลองจินตนาการดูสิว่า เมื่อถึงเวลาที่ราชบัลลังก์ว่างลง คณะมนตรีราชบัลลังก์นี้จะถูกเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน พวกเขามิใช่คนแปลกหน้าที่เพิ่งมาร่วมกัน หากแต่เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดในโครงสร้างการปกครองและศาสนาของชาติ โดยรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ชัดเจนว่า คณะนี้คือผู้มีอำนาจในการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกกษัตริย์องค์ใหม่ การกำหนดเช่นนี้มิได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เพื่อให้แน่ใจว่าการสืบราชสันตติวงศ์จะสะท้อนถึงความสมดุลระหว่างอำนาจรัฐและจิตวิญญาณของประชาชน มาดูกันว่าสมาชิกทั้ง 9 คนนี้คือใครบ้าง เริ่มจากกลุ่มผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นแกนหลักที่ทำให้คณะนี้มีน้ำหนักในทางปฏิบัติ ประธานสภาผู้แทนราษฎร คือบุคคลที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนผ่านการเลือกตั้ง เพื่อเป็นตัวแทนเสียงของมวลชนทั่วประเทศ เขาจะนำมุมมองจากฐานรากสังคมเข้ามาในที่ประชุมนี้ ตามด้วยประธานวุฒิสภา ผู้ซึ่งมักมาจากการแต่งตั้งหรือคัดเลือกเพื่อให้เกิดความสมดุลในระบบรัฐสภา เขาจะช่วยถ่วงดุลอำนาจไม่ให้เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง แล้วยังมีนายกรัฐมนตรี หัวหน้าฝ่ายบริหารที่รับผิดชอบการปกครองประเทศในชีวิตประจำวัน เขาจะนำประสบการณ์จากการบริหารบ้านเมืองจริงๆ มาช่วยพิจารณาว่า ผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ควรมีคุณสมบัติอย่างไรจึงจะเหมาะสมกับยุคสมัย แต่คณะนี้มิได้มีเพียงผู้นำทางการเมืองเท่านั้น เพราะเพื่อให้ครอบคลุมมิติทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมและความเชื่อในราชอาณาจักร จึงได้รวมเอาผู้นำสงฆ์สูงสุดจากสองนิกายหลักเข้าไว้ด้วย นั่นคือสมเด็จพระสังฆราชจากมหานิกาย ซึ่งเป็นนิกายใหญ่ที่มีพระสงฆ์จำนวนมาก และใกล้ชิดกับประชาชนทั่วไป พวกเขาจะนำหลักธรรมคำสอนมาช่วยให้การตัดสินใจสอดคล้องกับคุณธรรมและศีลธรรม และอีกหนึ่งคือสมเด็จพระสังฆราชจากธรรมยุติกนิกาย นิกายที่เน้นความเคร่งครัดในพระวินัยและการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มงวด พวกเขาจะช่วยเติมเต็มมุมมองทางศาสนาให้ครบถ้วน ดังนั้นคณะมนตรีนี้จึงไม่ได้เพียงแต่พิจารณาเรื่องการเมืองเท่านั้น แต่ยังคำนึงถึงจิตใจและความศรัทธาของพสกนิกรด้วย นอกจากนี้ยังมีรองประธานจากทั้งสองสภาที่จะเข้ามาเสริมทัพให้กลุ่มผู้นำนิติบัญญัติแข็งแกร่งยิ่งขึ้น รองประธานสภาผู้แทนราษฎร และรองประธานวุฒิสภา จะนำมุมมองที่หลากหลายจากภายในรัฐสภา ช่วยให้การอภิปรายไม่ติดขัด และครอบคลุมทุกแง่มุม เมื่อรวมกันแล้วทั้ง 9 คนนี้จึงกลายเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของสังคมทั้งมวล ไม่ใช่แค่กลุ่มเล็กๆ ที่มีอำนาจล้นมือ ส่วนวิธีการตัดสินใจนั้นช่างน่าทึ่ง เพราะถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันการใช้อำนาจส่วนตัว พวกเขาจะใช้วิธีการลงคะแนนลับ ซึ่งหมายถึงการโหวตโดยไม่เปิดเผยตัวตน แต่ละสมาชิกจะเขียนชื่อผู้ที่ตนเห็นสมควรลงในบัตร แล้วรวบรวมเพื่อนับคะแนนอย่างลับๆ วิธีนี้ทำให้มติที่ออกมาเป็นของคณะทั้งหมด มิใช่การชี้นิ้วสั่งจากใครคนใดคนหนึ่ง มันช่วยลดแรงกดดันจากภายนอก ลดการเล่นพรรคเล่นพวก และทำให้การเลือกกษัตริย์องค์ใหม่เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม สะท้อนถึงเจตนารมณ์ที่ต้องการให้ราชบัลลังก์มั่นคง บนพื้นฐานของความเห็นพ้องต้องกันจากทุกภาคส่วน เรื่องราวของคณะมนตรีราชบัลลังก์นี้จึงเหมือนกับการทอผืนผ้าที่ละเอียดอ่อน แต่ละเส้นด้ายจากผู้นำทางการเมืองและศาสนามาร่วมกันสร้างภาพรวมที่แข็งแกร่ง มันไม่ใช่แค่กระบวนการเลือกผู้ปกครอง แต่เป็นการรักษาดุลอำนาจที่ทำให้ราชอาณาจักรเดินหน้าต่อไปอย่างสงบสุข ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย
ในปี 2004 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กัมพูชากำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และสุขภาพของผู้นำสูงสุด เรื่องราวของการเปลี่ยนถ่านราชบัลลังก์เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เมื่อสมเด็จพระนโรดมสีหนุ พระราชบิดาแห่งชาติ ผู้ครองราชย์มาอย่างยาวนาน ทรงตัดสินพระทัยสละราชสมบัติ พระองค์ทรงประกาศการตัดสินพระทัยนี้ผ่านจดหมายจากประเทศจีน ที่ซึ่งพระองค์เสด็จไปประทับเพื่อรับการรักษาพยาบาล โดยอ้างถึงพระพลานามัยที่ทรุดโทรม รวมถึงโรคภัยใหม่ที่รุมเร้า เช่นอาการป่วยที่กระเพาะอาหาร ซึ่งทำให้พระองค์ไม่สามารถปฏิบัติพระราชกรณียกิจได้อย่างเต็มที่ การประกาศนี้เกิดขึ้นในวันที่ 7 ตุลาคม สร้างความตกตะลึงแก่ประชาชนและผู้นำทางการเมืองทั่วประเทศ เพราะพระองค์เคยทรงขู่จะสละราชย์หลายครั้งก่อนหน้านี้ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินพระทัยที่แน่วแน่ โดยไม่มีเงื่อนไขทางการเมืองแฝงอยู่ สมเด็จพระนโรดมสีหนุ ทรงครองราชย์มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 1941 ผ่านช่วงเวลาสงคราม ความขัดแย้ง และการฟื้นฟูประเทศ โดยทรงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพและเอกราชของกัมพูชา แต่ในวัย 81 พรรษา พระองค์ทรงมองเห็นความจำเป็นในการเปลี่ยนผ่าน เพื่อรักษาความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ยั่งยืน ทรงเกรงว่าหากสิ้นพระชนม์โดยไม่ได้เตรียมการ อาจเกิดความวุ่นวายจากกลุ่มต่อต้านราชวงศ์หรือฝ่ายนิยมที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง ดังนั้น การสละราชสมบัติครั้งนี้จึงเป็นการกระทำที่รอบคอบ เพื่อให้เกิดการถ่ายโอนอำนาจอย่างราบรื่น โดยพระองค์ทรงเรียกร้องให้รัฐสภาและวุฒิสภาดำเนินการตามรัฐธรรมนูญอย่างรวดเร็ว รัฐสภาและวุฒิสภาจึงรีบประชุมฉุกเฉินเพื่อผ่านกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทำให้กระบวนการสละราชย์เป็นไปตามกฎหมาย หลังจากประกาศสละราชสมบัติได้ไม่กี่วัน คณะมนตรีราชบัลลังก์ ซึ่งเป็นองค์กรพิเศษตามรัฐธรรมนูญ เพื่อดูแลการคัดเลือกพระมหากษัตริย์ ได้ถูกเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน คณะมนตรีนี้ประกอบด้วยสมาชิก 9 คน รวมถึงนายกรัฐมนตรี ประธานสภา วุฒิสภา รองประธานทั้งสองสภา และผู้นำทางศาสนาจากนิกายหลักสองนิกาย คือมหานิกายและธรรมยุตินิกาย การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคม ที่พระราชวังหลวงในกรุงพนมเปญ โดยมีบรรยากาศที่เคร่งขรึมและเป็นความลับ เพื่อให้มั่นใจว่ากระบวนการเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม สมาชิกคณะมนตรีต้องลงคะแนนเสียงแบบลับ เพื่อเลือกพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ จากเหล่าพระราชโอรสและพระราชนัดดา ที่สืบเชื้อสายจากราชวงศ์นโรดมและสีสวัสดี โดยต้องมีอายุอย่างน้อย 30 ปีและเป็นชาย ผลการลงคะแนนเสียงปรากฏว่า คณะมนตรีมีมติเป็นเอกฉันท์ 100% เลือกสมเด็จพระนโรดมสีหมุนี พระราชโอรสองค์เล็กของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ กับสมเด็จพระนางนโรดมมุนีนาถ ให้ขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงมีพระชนมายุ 51 พรรษาในขณะนั้น ทรงเป็นอดีตนักเต้นบัลเล่ต์และนักการทูตที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในต่างประเทศ โดยเฉพาะในฝรั่งเศสและเชโกสโลวาเกีย ซึ่งทำให้พระองค์ทรงมีมุมมองที่เปิดกว้าง และเน้นด้านวัฒนธรรม การเลือกพระองค์ครั้งนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่รวดเร็วและปราศจากความขัดแย้ง เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้สืบทอดที่เหมาะสม โดยไม่มีพระโอรสหรือทายาท ซึ่งช่วยลดโอกาสเกิดการแย่งชิงในราชวงศ์ กระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัด โดยเน้นการลงคะแนนเสียงลับ เพื่อป้องกันการแทรกแซงจากภายนอก และเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบัน หลังจากการเลือกตั้ง สมเด็จพระนโรดมสีหมุนีทรงเสด็จกลับจากกรุงปักกิ่งพร้อมกับพระราชบิดาในวันที่ 20 ตุลาคม เพื่อเตรียมพระองค์สำหรับพิธีราชาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ พิธีนี้จัดขึ้นในวันที่ 29 ตุลาคมที่พระราชวังหลวง โดยมีพระสงฆ์และข้าราชบริพารประกอบพิธีกรรมตามประเพณีโบราณ รวมถึงการเจิมพระเศียรและการมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรับพระราชอำนาจและพระพรจากสวรรค์ การเปลี่ยนฐานครั้งนี้ไม่เพียงแต่รักษาความต่อเนื่องของราชวงศ์ แต่ยังนำมาซึ่งยุคใหม่ที่เน้นความสงบสุขและการฟื้นฟูวัฒนธรรม โดยสมเด็จพระนโรดมสีหนุยังคงเป็นที่เคารพในฐานะพระราชบิดาแห่งชาติ จนกระทั่งเสด็จสวรรคตในปี 2012 เรื่องราวนี้สะท้อนถึงความยืดหยุ่นของสถาบันพระมหากษัตริย์กัมพูชา ที่สามารถปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่ ขณะเดียวกันก็ยังรักษารากเหง้าทางประวัติศาสตร์ไว้อย่างมั่นคง
หน้าที่ของฮุนเซนในกระบวนการนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา และยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของคณะมนตรีราชบัลลังก์ ซึ่งประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด 9 คน คณะนี้มีบทบาทสำคัญในการดูแลและตัดสินใจเรื่องที่เกี่ยวข้องกับราชบัลลังก์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ต้องมีการสืบทอด หรือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ลองนึกภาพบรรยากาศในห้องประชุมที่เคร่งขรึม สมาชิกทั้ง 9 คน รวมทั้งฮุนเซน นั่งล้อมโต๊ะกลม ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการอภิปรายและลงคะแนนเสียง พวกเขาพูดคุยกันอย่างละเอียดถี่ถ้วน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้ที่เหมาะสมจะขึ้นครองราชย์ต่อไป ฮุนเซนในฐานะนายกรัฐมนตรีที่มีประสบการณ์ยาวนาน เขานำเสนอมุมมองของตนเองจากมุมของรัฐบาลและความมั่นคงของชาติ แต่เขาไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคนเดียว เขาเพียงแต่เป็นเสียงหนึ่งในเก้าเสียง
ในกระบวนการประชุมนี้ ฮุนเซนมีส่วนร่วมเหมือนสมาชิกคนอื่นๆ เขาเข้าร่วมการอภิปราย ถกเถียงประเด็นต่างๆ และสุดท้ายก็ลงคะแนนเสียงของตนเอง มันเหมือนกับการประชุมคณะกรรมการที่ทุกคนมีบทบาทเท่าเทียมกัน ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกว่าใคร การตัดสินใจเกิดขึ้นจากเสียงส่วนใหญ่ หรือมติเอกฉันท์ของคณะมนตรี ไม่ใช่คำสั่งจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นอกจากนี้ ฮุนเซนยังมีบทบาทในด้านพิธีการและธุรการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำงานร่วมกับประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนับคะแนนเสียงที่ได้จากการลงคะแนน มันเหมือนกับการเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ดูแลให้กระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างถูกต้องและโปร่งใส พวกเขาตรวจสอบคะแนน นับจำนวนเสียง และประกาศผลอย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายแล้ว การตัดสินใจที่ออกมานั้นเป็นมติของคณะมนตรีทั้งหมด ไม่ใช่การแต่งตั้งโดยฮุนเซนเพียงลำพัง มันแสดงให้เห็นถึงระบบที่เน้นการมีส่วนร่วมร่วมกัน เพื่อรักษาความสมดุลและความชอบธรรมในกระบวนการที่ละเอียดอ่อนเช่นนี้
ในดินแดนกัมพูชาที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันซับซ้อนและการเมืองที่พลิกผัน เรื่องราวของการสืบทอดราชบัลลังก์มักถูกปกคลุมด้วยภาพลวงตาและความเข้าใจผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดม ศรีมุนี ซึ่งหลายคนอาจเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า นายฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีผู้มีอิทธิพลสูงสุด เป็นผู้แต่งตั้งพระองค์ขึ้นเป็นกษัตริย์โดยตรง แต่ความจริงแล้วเรื่องนี้หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ตามรัฐธรรมนูญของกัมพูชา การเลือกกษัตริย์มิใช่การตัดสินใจของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แม้จะมีอำนาจทางการเมืองมหาศาลก็ตาม มันเป็นกระบวนการที่ถูกกำหนดไว้อย่างเคร่งครัด โดยอาศัยคณะมนตรีราชบัลลังก์ ซึ่งประกอบด้วยบุคคลสำคัญเก้าคน ที่ร่วมกันพิจารณาและลงมติเสียงเพื่อเลือกผู้สืบทอดราชสมบัติ โดยยึดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน เช่น ความเป็นเชื้อพระวงศ์ ความเหมาะสม และการได้รับการยอมรับจากสังคม
ในบรรดาเสียงทั้งเก้านั้น นายฮุนเซน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ก็เป็นเพียงหนึ่งในนั้นเท่านั้น เขาไม่ได้มีอำนาจเด็ดขาดที่จะชี้ขาดการเลือกตั้งพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีมุนีด้วยตัวคนเดียว การลงมติเสียงเกิดขึ้นอย่างลับๆ ต้องได้รับความเห็นพ้องจากเสียงส่วนใหญ่ จึงจะประกาศผลอย่างเป็นทางการ แม้ว่านายฮุนเซนจะมีบทบาทโดดเด่นในเวทีการเมืองกัมพูชา ด้วยการนำพาประเทศผ่านช่วงเวลาวิกฤตหลังสงครามกลางเมือง ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสร้างเสถียรภาพทางการเมือง จนทำให้เขามีอิทธิพลที่แผ่ขยายไปยังทุกภาคส่วน แต่กระบวนการสืบทอดราชสมบัตินี้ยังคงถูกปกป้องไว้ด้วยกลไกนี้ เพื่อรักษาความเป็นกลางและความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งไปกว่านั้น แม้ในช่วงหลัง นายฮุนเซนยังคงก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในโครงสร้างรัฐสภา เช่น การเป็นประธานวุฒิสภา ซึ่งทำให้เขามีส่วนร่วมในคณะมนตรีราชบัลลังก์อย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหลักการพื้นฐาน การขึ้นครองราชย์ทุกครั้งยังคงต้องผ่านการพิจารณาจากทั้งเก้าเสียงเสมอ มันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของรัฐธรรมนูญกัมพูชา ที่จะสร้างสมดุลระหว่างอำนาจทางการเมืองกับประเพณีราชวงศ์ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งครอบงำกระบวนการอันละเอียดอ่อนนี้ สาระสำคัญที่ชัดเจนจากเรื่องราวนี้คือ ความเข้าใจผิดที่ว่า นายฮุนเซนเป็นผู้แต่งตั้งกษัตริย์โดยตรงนั้นไม่ตรงกับความจริง เพราะตามรัฐธรรมนูญ คณะมนตรีราชบัลลังก์เก้าคนต่างหากที่เป็นผู้เลือก โดยนายฮุนเซนมีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น แม้เขาจะมีอิทธิพลสูงและดำรงตำแหน่งสำคัญ แต่กลไกนี้ยังคงยึดมั่นในกระบวนการกลุ่ม เพื่อรักษาความชอบธรรมของราชบัลลังก์
กัมพูชาที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันลึกซึ้ง ระบอบราชาธิปไตยไม่ได้ถูกกำหนดโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานระหว่างประเพณีเก่าแก่กับกลไกสมัยใหม่ที่เน้นความเป็นเอกภาพและความยุติธรรม
ภาพรวมที่ควรจดจำคือกระบวนการคัดเลือกกษัตริย์ ซึ่งไม่ใช่การตัดสินใจเดียวดาย แต่เกิดจากคณะบุคคลพิเศษกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการคัดสรรมาอย่างรอบคอบ คณะนี้ประกอบด้วยสมาชิกเก้าคน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงเกียรติจากหลากหลายภาคส่วนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางศาสนา ผู้แทนจากรัฐบาล หรือบุคคลสำคัญในราชสำนัก พวกเขามีหน้าที่สำคัญในการพิจารณาและเลือกสรรผู้ที่จะขึ้นครองราชย์ โดยจำกัดเฉพาะบุคคลจากเชื้อสายราชวงศ์ที่ได้รับกำหนดไว้เท่านั้น เพื่อรักษาความต่อเนื่องของสายเลือด และประเพณีที่สืบทอดมายาวนาน ลองนึกภาพบรรยากาศในห้องประชุมที่เคร่งขรึม เต็มไปด้วยความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ คณะทั้งเก้าคนนี้จะรวมตัวกันเพื่อหารือและตัดสินใจ โดยกระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นภายใต้ความลับสนิท ทุกคนลงคะแนนเสียงแบบไม่เปิดเผย เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจนั้นบริสุทธิ์ ปราศจากการแทรกแซงหรืออคติส่วนตัว มติที่ออกมาจึงเป็นผลจากการเห็นพ้องต้องกันของกลุ่ม ไม่ใช่คำสั่งจากผู้มีอำนาจคนใดคนหนึ่ง วิธีการนี้ช่วยป้องกันไม่ให้อำนาจรวมศูนย์อยู่ที่บุคคลเดียว และสะท้อนถึงปรัชญาของกัมพูชาที่ให้ความสำคัญต่อความสมดุลระหว่างอำนาจต่างๆ ในสังคม สมาชิกคณะนี้มักรวมถึงพระสังฆราช ผู้แทนจากสภาแห่งชาติ นายกรัฐมนตรี และบุคคลอื่นๆ ที่มีบทบาทสำคัญ ทำให้กระบวนการนี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของราชวงศ์เท่านั้น แต่ยังเชื่อมโยงกับโครงสร้างการปกครองทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ลองย้อนไปดูเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 2004 ซึ่งกลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าจดจำ ณ เวลานั้น กัมพูชากำลังเผชิญกับช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญ เมื่อกษัตริย์องค์ก่อนสละราชสมบัติ คณะทั้งเก้าคนจึงถูกเรียกประชุมอย่างเร่งด่วน พวกเขาพิจารณาผู้สมควรได้รับการคัดเลือกจากเชื้อสายราชวงศ์ โดยมุ่งเน้นที่คุณสมบัติ ความเหมาะสมและความสามารถในการนำพาประเทศไปข้างหน้า หลังจากการหารือที่เข้มข้นและลงคะแนนลับ ในที่สุดพวกเขาก็มีมติเป็นเอกฉันท์ เลือกสมเด็จพระนโรดมศรีมุนีให้ขึ้นครองราชย์ องค์กษัตริย์พระองค์นี้ซึ่งเดิมทีทรงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ในฐานะนักเต้นบัลเล่ต์และนักการทูต ได้รับการยอมรับจากคณะว่าเป็นผู้ที่จะนำความสงบสุขและเอกภาพมาสู่ชาติ การตัดสินใจนี้ไม่เพียงแต่รวดเร็ว แต่ยังปราศจากข้อขัดแย้ง สะท้อนถึงประสิทธิภาพของระบบที่ออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย ในเรื่องราวนี้ยังมีบทบาทของบุคคลสำคัญอย่างฮุนเซน ซึ่งหลายคนอาจสงสัยถึงอิทธิพลของเขาในฐานะผู้นำทางการเมืองที่ยาวนาน แม้เขาจะมีส่วนร่วมในกระบวนการนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทำให้เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะ แต่สิ่งที่ควรจดจำคือ เขาไม่ได้เป็นผู้แต่งตั้งเพียงลำพัง การมีส่วนร่วมของเขาอยู่ในกรอบของมติกลุ่ม ไม่ใช่การใช้อำนาจเดี่ยวเพื่อกำหนดชะตาของราชบัลลังก์ เรื่องนี้ย้ำให้เห็นว่า กัมพูชาได้สร้างระบบที่แม้แต่ผู้มีอำนาจสูงสุดก็ต้องเคารพกฎเกณฑ์ร่วมกัน เพื่อรักษาความมั่นคงและศรัทธาของประชาชนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ภาพรวมทั้งหมดนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความฉลาดในการออกแบบการปกครอง ที่ผสานประเพณีเข้ากับความเป็นธรรมชาติ ทำให้กัมพูชายังคงยืนหยัดท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก